เรื่องเราเช้านี้เจ็ดนาฬิกาครับท่านผู้ชมครับกลับมาว่ากันต่อนะครับก็ไปดู ความคืบหน้าของเหตุการณ์ที่จังหวัดระยองเป็นอุบัติเหตุซึ่งน่าตกใจนะครับ กรณีช้างเดินป่าข้ามถนนเป็นถนนสายบ้านบึงแกลงเกิดเหตุบริเวณหลักกมเจ็ดสิบเอ็ดหรือเจ็ดสิบหนึ่งหมู่สอง ตำบลป่ายุบในอำเภอวังจันทร์จังหวัดระยอง คือช้างเนี่ยลงมาหาอาหารจนกระทั่งถูกรถชน มีคนเสียชีวิตหกคนแล้วก็บาดเจ็บไปสองคนอย่างที่นำเสนอมาอย่างต่อเนื่อง ความคืบหน้านะครับเมื่อวานนี้ล่าสุดนะครับช่วงเย็นที่ผ่านมาผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสอง ไปเร่งสำนวนคดีกรณีนี้ เพราะผู้เสียชีวิตคนหนึ่งในหกคนเป็นชาวสิงคโปร์ ขณะที่ก็กำชับให้ตำรวจตั้งด่านประชาสัมพันธ์ให้ผู้ใช้รถถนนใช้ถนนเพิ่มความระมัดระวังในการใช้ถนนให้มากขึ้นโดยเฉพาะช่วงจากอำเภอแกลงระยองขึ้นไป
คือจะมีช้างเดินข้ามทางไปมาบริเวณนี้เป็นประจำนะคะ
ขณะที่เจ้าหน้าที่อุทยานเจ้าหน้าที่ป่าไม้ยังคงวางกำลังออกลาดตระเวน
แล้วก็วางกำลังเฝ้าติดตามช้างป่าอีกสองตัวอย่างต่อเนื่องค่ะป้องกันการเกิดเหตุซ้ำรอยนะคะส่วนช้างป่าสองตัวตอนนี้ก็ยังอยู่ที่บริเวณนั้นนะคะ
เป็นอยู่ตรงจุดสนามกอล์ฟวังจันทร์นะครับสนามกอล์ฟวังจันทร์ เพราะตรงนั้นเนี่ยมันมีน้ำกับมีอาหารอาจจะปักหลักอยู่ตรงนั้นหรือไม่ประการใด โดยเมื่อช่วงกลางวันเมื่อวานนักข่าวรายงานเข้ามานะครับว่าช้างป่าอีกสองตัวที่สูญเสียเพื่อนของมันไป จากอุบัติเหตุ ยังคงเดินวนเวียนหาอาหารอยู่ในป่าสวนปาล์มของชาวบ้านริมถนนสายบ้านบึงแกลงอำเภอวังจันทร์จังหวัดระยอง โดยที่ยังไม่ยอมออกมาด้านนอกนะครับแต่ยังเดินต่อไปข้างหน้ามุ่งไปที่สนามกอล์ฟวังจันทร์อย่างที่บอกตกเย็นเนี่ยไปปักหลักที่สนามกอล์ฟ คือป่าไม้ต้องวางกำลังเฝ้าติดตามพฤติกรรมของช้างป่าทั้งคู่อย่างต่อเนื่องเพื่อความปลอดภัยของชาวบ้าน สังเกตอาการของช้างทั้งคู่ที่สูญเสียเพื่อนไปเนี่ยพบว่ายังอยู่ในอาการเครียดตื่นกลัวแล้วก็หงุดหงิดด้วยเดินตลอดเวลาแต่ยังไม่กล้าออกมาข้ามถนน เจ้าหน้าที่ต้องคอยกันประชาชนว่าอย่าเข้าใกล้เพราะช้างอาจจะเครียดจนทำอันตราย แล้วก็ยังห้ามไม่ให้เจ้าหน้าที่ไปไล่ต้อนหรือไปเพิ่มความเครียดให้กับช้าง
แต่ว่าให้เฝ้าระวังติดตามไปห่างๆค่ะถ้าจะไล่ต้อนก็คือใช้ในเฉพาะกรณีที่จำเป็นเท่านั้นนะคะ
ดูภาพนะฮะเนี่ยอีกสองตัวเป็นช้างป่าที่เสียเพื่อนมาไปเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ขณะที่คุณดำรงพิเดชนะครับหัวหน้าพรรคทวงคืนผืนป่าแห่งประเทศไทยแล้วก็เป็น อดีตอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเมื่อวานนี้บอกนะครับว่า ตอนนี้เนี่ยน่าเป็นห่วง กรณีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ ระยองอย่างที่บอกไปเนี่ยนะครับ
คือคุณดำรงบอกว่ารู้สึกเป็นห่วงกรณีที่ช้างสองตัวที่มาพร้อมกับเพื่อนที่ตายไปเนี่ยค่ะแต่มันรอดพ้นจากอุบัติเหตุโดยสัญชาตญาณแล้วคุณดำรงบอกว่าต่อไปพอมันเห็นรถยนต์โดยเฉพาะรถสีขาวคันที่ชนเพื่อนมันตายช้างทั้งสองตัวนี้อาจจะวิ่งเข้าชาร์จเพื่อทำร้ายรถคันนั้นทันทีนะคะเพราะว่าคุณดำรงบอกว่ามันฝังใจแล้วว่ารถสีขาวคือสิ่งที่ทำให้เพื่อนของมันเนี่ยตายเพราะฉะนั้นเรื่องนี้คุณดำรงบอกว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะต้องทำป้ายบอกทางหรือออกประกาศเตือนคนที่ใช้รถใช้ถนนตรงพื้นที่นั้นด้วยเพราะถือว่าค่อนข้างอันตรายพอสมควร
ต้องบอกป้ายเตือนนะครับโดยเฉพาะรถสีขาวอันนี้คุณดำรงว่าอย่างนั้นนะครับ คือกรณีอย่างป่ารอยต่อที่ระยองเนี่ยคุณดำรงพิเดชก็บอกนะครับว่าถนนที่ช้างเดินข้ามเดิมก็เป็นพื้นที่ป่าช้างมันก็เดินไปเดินมาของมันเป็นประจำ ต่อมามีการตัดถนนช้างก็ยังเดินตามปกติเพียงแต่มันไม่รู้ว่าตรงไหนป่าตรงไหนถนน จนกระทั่งมาเกิดอุบัติเหตุซึ่งเป็นเรื่องน่าเศร้าใจเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นเตือนกันไว้นะครับป้องกันเอาไว้ก่อนก็ดีถ้าคุณดำรงซึ่ง มีความรู้ความเข้าใจเรื่องนี้บอกเรื่องรถสีขาวเนี่ยนะครับถ้ามันจะฝัง